ผมก็ไปบอกแม่ว่าเอาแม่จะใกล้จบแล้ว
อืม
แล้วผมจะเลือกเส้นทางเดินชีวิตแล้วแม่ก็บอกว่า
อืม แม่ขึ้นโต๊ะไหมตอนนั้น
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
เขาเหมือนเหมือนเก็บ
เก็บเรียบร้อย <laughs> ยัง
เก็บ
เก็บอารมณ์
ไงก็ขึ้นไม่ได้
เก็บโต๊ะ
เก็บอารมณ์อยู่แต่ข้างล่างสไลด์แล้วนะ
เก็บ อะไรก็สไลด์สไลด์
สไลด์
สายปืนเหรอ
เสียงดังคลิกแคลก
เสียงดังคลิกแคลก
คลิกแคลก
สไลด์แล้วก็นิ่งๆใส่ผมแล้วก็บอกอ่าโอเคถ้าลูกเลือกแล้วเนี่ย
อืม
โอเคแม่จะเซ็นเช็คให้ใช้ใบหนึ่งแล้วกัน
เฮ้ย
อุ้ย
เอาไปตั้งตัว เหมือนกับว่าให้เงินก้อนสุดท้ายครับ
อ่า
ก็คือวัดใจกันเลยว่าถ้าเงินก้อนเนี่ยหมด
เออ
แล้วยังไม่เป็นโลเป็นพายยังทำมาหากินไม่ได้ยังยังเลี้ยงตัวเองไม่ได้ก็ก็จบนะ เฮ้ย
อุ้ยแม่ไม่ปลื้ม
เฮ้ย แดงเว้ย
อุ้ยโอ
แม่ไม่ปลื้ม
้
แม่ไม่ปลื้ม
แม่ไม่ปลื้ม
เออ
แม่ไม่ปลื้มหลายเรื่องมาก
เรา
<laughs> จำไม่ได้ว่าเรื่องอะไรบ้าง
เรื่องวงการบันเทิงเห็นว่าคุณแม่ก็ไม่ปลื้มอยากให้ออกจากวงการบันเทิง
อันนี้ก็หนึ่งเรื่องหนึ่งเรื่อง จริงๆอันนี้ก็เล่าได้นะเล่าได้เล่าได้
ทำไมฮะ
เออเรา
อยากเล่าเหมือนกัน
คุณไม่
ได้อันนี้คือคุณเลือกที่จะเล่าใช่ไหมคะโอเค
ใช่ครับขอโซดาน้ำแข็งด้วยนะ
อื
เอ้ย
ม
เออ
คุณไม่ใช่คนดีเท่าไหร่คุณไม่ใช่คนดี
อ่ะ ทำไมอะทำไมแม่ไม่ไม่ชอบวงการบันเทิง
คือแม่ผมเนี่ยที่บ้านทั้งพ่อทั้งแม่เลยชอบชอบให้ลูกรับราชการมากกว่าคือมองว่าผมเนี่ย
อ่า
เป็นลูกผู้ชายแข็งแรงแล้วก็น่าจะรับราชการ
ไม่ทหารก็ตำรวจ
อืม
ไม่ทหารตำรวจหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับราชการแม่
อืม
อืม
พ่อแม่ผมสนับสนุนเพราะว่ามองว่าเป็นอาชีพที่มั่นคง
อ่า
อืม
แต่ไอเรามองมันมองต่างไงเรามอง
ตอนนั้นคุณเข้ามาในวงการเรียบร้อยแล้ว
คือตอนช่วง
อยู่ระดับไหนเป็นพระเอกแล้วเรียบร้อย
ตอนช่วงมัธยมเนี่ยผมเริ่มผมเริ่มที่จะมีผลงานก็คือมีเดินแบบถ่ายแบบเล่น เอ็ม วี
ยังไม่เป็นพระเอก
อืม
ยังไม่เป็นพระเอก
ไง
ยังนะยังนะ
ครับ
เออ
เราเข้าแล้ว
ก็มีก็มีก็มีเข้ามาแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย ก็หาเงินที่จะหาเงินส่งตัวเองได้บ้าง
อ่า
มีค่าขนมบ้างอะไรเงี้ยแล้ว
อืม
อืม
ก็รู้สึกเฮ้ยมันเป็นอะไรที่ดีนะมันเป็นอีกมุมมองหนึ่งนะที่เรารู้สึกเฮ้ยค่อยๆเริ่มชอบ
อ่า
อืม
อืม
แต่ผมก็เรียนสายวิทย์อยู่
อ่า
ตอนนั้นก็เรียนสายวิทย์แม่ก็บอกว่าเฮ้ยไม่ได้อยากให้ไปสอบเตรียมทหารอยากให้เตรียมตัว
อ่า
อืม
จริงๆที่มีซิกแพคที่ที่สุขภาพดีเพราะตอนนั้นน่ะแม่ส่งให้ไปเรียนโรงเรียนอ่าเขาเรียกว่าพวกฝึกพวกเตรียมทหารน่ะก่อนที่จะไปสอบอะครับ
อ๋อก็ต้องมีฟิตร่างกาย
แม่แม่คุณดุไหมแบบเหมือนเหมือนแม่คือขีดเส้นชีวิตให้เดิน
โอ้โหดูแม่ผมนี่
แล้วคุณกลัวแม่อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่กลัวแม่นี่คือ ลูกน้องพูดจาไม่เข้าหูเตะลูกน้องอย่างนี้เลย แม่ผมแบบเป็นสายบู แม่
พี่
เพราะที่บ้านขายแก๊สไง
ฮะ
เหรอ
จีจ้าป่ะ
เออเป็นจีจ้าผมยังติดตาอยู่ทุกวันนี้เลยแม่
จีจ้า เออเคยเคยเป็นไง
แม่ลูกน้องพูดเถียงแล้วอาจารย์เจเลยจ้า
นะไม่ขี้เฉียวนะ
เฉียว
ไม่ขี้เฉียวนะ
ไม่เขาคิดว่านี่นี่คือถังแก๊สไง
ไม่ขี้เฉียวนะ เอาทั้งแค่
จริง แม่กระโดดขึ้นโต๊ะพี่แล้วเตะ
ถังแก๊ส
เหรอโอ้โหโคตรบูเลย
แม่ผมเป็นคนแม่ผมเป็นคนบูมาก
บูมากคุณคุณก็น่าจะกลัวแม่บ้างแหละแต่โดนเตะเสยขนาดนั้น
ก็ ผมก็ไม่ค่อยกลัวอย่างเงี้ย
อ่า
ก็ก็คือเป็นคนที่ดื้ออ่ะ
อืม
อ่าเด้อเด้อ
เป็นเด็กที่ที่ที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็มีมุมเป็นของตัวเองนะที่แบบ อยากจะใช้ชีวิตเป็นของตัวเองอะ
อืมพี่พี่
อืม
แล้วเราก็เลย
พี่
ฮะ
หนูไม่เข้าบ้านนี้แล้วนะ
ทำไมฮะ
แม่เขาน่าจะเตะหนูแน่เลย
ไม่ตอนนี้แม่โอเคแล้ว
อืม
แม่โอเคแล้วใช่ไหม
อืมไม่ต้องห่วงแล้วเตะเสย
แม่ดี
เตะเตะ
เตะเสยหน้าคุณไม่ต้องห่วง
หน้าเราไม่ขยับอยู่แล้ว
ไม่ขยับอยู่แล้ว <laughs> ยังไงก็ตึง <laughs> ไม่มีความรู้สึก
วาย
แม่
อืม
รู้สึกสิ
เตะมาเลยค่ะอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
รู้สึก
แล้ว
ใช่
อ่ะ
ทำยังไงแม่คุณไม่ปลื้มไม่อยากให้คุณอยู่ในวงการแม่คุณทำยังไง
เออ แล้วเรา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 ดื้อยังไงแม่ทำยังไงเออ
เออ
ผมก็ไปบอกแม่ว่าเอาแม่จะใกล้จบแล้ว
อืม
แล้วผมจะเลือกเส้นทางเดินชีวิตแล้วแม่ก็บอกว่า
อืม แม่ขึ้นโต๊ะไหมตอนนั้น
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
เขาเหมือนเหมือนเก็บ
เก็บเรียบร้อย <laughs> ยัง
เก็บ
เก็บอารมณ์
ไงก็ขึ้นไม่ได้
เก็บโต๊ะ
เก็บอารมณ์อยู่แต่ข้างล่างสไลด์แล้วนะ
เก็บ อะไร
สไลด์
อะไร
สายปืนเหรอ
เสียงดังคลิกแคลก
เสียงดังคลิกแคลก
คลิกแคลก
สไลด์แล้วก็นิ่งๆใส่ผมแล้วก็บอกอ่ะโอเคถ้าลูกเลือกแล้วเนี่ย
อืม
โอเคแม่จะเซ็นเช็คให้ใช้ใบหนึ่งแล้วกัน
เฮ้ย
อุ้ย
เอาไปตั้งตัว เหมือนกับว่าให้เงินก้อนสุดท้ายครับ
อ่า
ก็คือวัดใจกันเลยว่าถ้าเงินก้อนเนี่ยหมด
เออ
แล้วยังไม่เป็นโลเป็นพายยังทำมาหากินไม่ได้ยังยังเลี้ยงตัวเองไม่ได้ก็ก็จบนะ